ลองบินดิบินได้ไหมไม่กล้าบินอ่ะห้องมันเล็กเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้วเฮ้ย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 เสียวเสียวเสียวไปข้างหน้าไงวะบินแล้วทุกคนบินแล้วบินแล้วบินแล้วเฮ้ย เฮ้ยไปไหนวะ ไปไหนลูกไปไหนบินแล้วทุกคน เฮ้ยคุ้มคุ้ม สวัสดีครับผมแม็กเองครับคลิปรีวิววันนี้ครับเราจะมารีวิวตัวนี้ครับทุกคนครับโดรนจิ๋วจาก Lazada ครับคลิปนี้เป็นความอยากได้ของผมเองล่าสุดเพิ่งไปจัดโดรนจาก Lazada มาราคารวมส่งอยู่ราวๆประมาณหกร้อยห้าสิบจากร้านหนึ่งใน Lazada มาผมว่ามันน่าสนใจตรงหกร้อยห้าสิบของคุณที่คุณจะจ่ายคุณจะได้โดรนจิ๋วที่มันมีกล้องเว็บแคมมาให้แล้วเราสามารถเลือกความละเอียดกล้องเว็บแคมได้ผมไม่รู้นะว่าจะโดนตุ่นหรือเปล่าผมสั่งประมาณสองวันร้านที่ผมซื้อเนี่ยเขาจัดส่งรวดเร็วทันใจมากๆสองวันมาถึงแล้วที่ทุกคนเห็นนี้นะฮะคือโดรนจิ๋วกับในรุ่น E ห้าสิบแปด นะครับชื่อแบรนด์ไม่รู้เขาไม่ได้แจ้งว่าแบรนด์อะไรแต่คิดไว้ได้เลยว่าราคานี้เป็นของจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่คิดเล็กคิดน้อยเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนรีวิวมือถือหรือว่าสินค้าที่เป็น it อยู่แล้ว it หลักๆหรือว่าสินค้า gadget ต่างๆพวก เอ ไอ โอ ที เนี่ยก็จะผลิตที่จีนเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้จะมารีวิวให้ดูจะได้ไปซื้อมาเล่นกันเขาจะมีกล่องใส่โดรนมาให้นะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเขาจะเขียนว่า E ห้าสิบแปด อันนี้คือชื่อรุ่นของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปจะมีความละเอียดให้เลือกในโดรนเนี่ยเขาจะมีกล้องนะครับเว็บแคมมาให้ซึ่งรุ่นที่ผมเลือกเนี่ยจริงแล้วผมเลือกอยู่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะแต่เขาให้ผมมา โฟร์ เค แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นความละเอียด โฟร์ เค จริงๆหรือเปล่าซึ่งในราคา ห้าร้อย จนถึง หกร้อยกว่าบาทคิดไปได้เลยว่าความละเอียดไม่ถึง โฟร์ เค แน่นอนนะครับถ้าได้ โฟร์ เค มาคือคุ้มจัดๆมีกล่องใส่โดรนหน้าตาดูดีมาให้หนึ่งอันโอเคนะเพราะว่าเวลาที่เราเลิกเล่นเราก็สามารถเอามาเก็บใส่ได้ด้านในนะฮะพอเราเปิดออกมาเราก็จะเห็นโดรนแล้วก็รีโมทด้านซ้ายของเขาเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆแถมมาให้มีกระดาษมาให้หนึ่งใบซึ่งเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะครับอ่านไม่ออกเหมือนกันน่าจะเป็นเจ๊กหนอซาสีหนอรักเจ็บปกเก้าจับอะไรประมาณนี้แต่ว่าด้านหลังก็มีภาษาอังกฤษเหมือนกันใครอ่านออกก็ลองมาดูนะครับหลักๆจับใจความได้ว่าในรุ่นนี้นะครับเขารองรับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็รองรับการใช้งานทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับซึ่งวิธีการใช้งานหลักๆเขามีบอกทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปคร่าวๆเป็นภาษาไทยให้ดูก็แล้วกันว่าวิธีการใช้งานหลักๆตอนที่เราตั้งค่า setting เนี่ยมันใช้งานยังไงบ้างตัวนี้นะครับเขารองรับผ่านแอปที่มีชื่อว่า Wi-Fi Cam สามารถไปโหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play นะครับรองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับการใช้งานจะใช้งานผ่าน Wi-Fi เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับเท่าที่ผมอ่านการใช้งานต่างๆอยากให้มาจะได้ไม่ต้องมาถามผมนะตอนที่คนไปซื้อนะครับมีอะไร มาให้เราเยอะพอสมควร ด้านในมีกันชนใบพัดมาให้เรา สาม อัน สามถึงสี่ อัน ไม่ใช่ สาม อัน มีมาให้ สี่ อัน เวลาที่เราไปชนนู่นชนนี่จะได้ไม่หัก มีอะไหล่ใบพัดมาให้เราเปลี่ยน สอง อัน เราก็มีไขควงมาให้ อันนี้ดี เวลาที่เราทำพังอย่างเงี้ยเราสามารถไขออกมาแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับ เป็นแบบไมโครมาให้ ตัวโดรนเนี่ยเขารองรับการชาร์จผ่านแบตเตอรี่ด้วย ต่อมาสำหรับรีโมทแล้วก็ตัวโดรนเริ่มต้นกันที่รีโมทกันก่อน หน้าตารีโมทที่ให้มาประมาณนี้ครับทุกคนครับ โทนสีเป็นสีดำวัสดุเป็นพลาสติกนะครับ เกรดวัสดุก็ตามราคานะครับ ดึงออกมามีเสาสัญญาณเอาไว้รับ หรือว่าเอาไว้สำหรับควบคุมโดรนเวลาที่เราเล่น ปุ่มการใช้งานหลักๆ มีมาให้ประมาณนี้นะครับ มีปุ่ม power ปุ่มขึ้นลงในการบังคับ ด้านหลังเปิดออกมานะครับ เราจะเห็นช่องที่เอาไว้ใส่ถ่าน สอง เอ ทั้งหมด สาม ก้อน ผมเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ถ่านเป็นถ่านอะไรก็ได้ แต่ว่าจะต้องใช้ถ่าน สอง เอ สั่งเอาไว้ก็ เตรียมไว้เลยนะครับ จะได้เอามาใส่ขนาดรีโมทประมาณนี้ แล้วก็หน้าตาดีไซน์ประมาณนี้นะ ใส่ถ่านเสร็จกดค้างไว้จะเป็นการเปิดนะครับ ตอนที่เราเปิดจะมีไฟแจ้งเตือนสีฟ้าแวบๆอยู่บริเวณตรงนี้ แล้วก็ตรงรีโมทคอนโทรลนะครับ เราสามารถดึงด้านล่างออกมาได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นตำแหน่งที่เอาไว้smartphone หรือว่ามือถือเราเวลาที่เราใช้งานนั่นเอง ต่อมาตัวโดรน ตัวโดรนลักษณะหลักๆเลยนะครับ มีขนาดที่เล็กมาก แล้วก็วัสดุที่ให้มาเนี่ย เท่าที่ผมเคาะเป็นพลาสติก เป็นพลาสติก rate ตามราคา ขนาดเล็กนะฮะ ขนาดเล็กมากๆ เมื่อเทียบกับ Realme เก้า ไอ จะเห็นได้ว่าเล็กกว่า Realme เก้า ไอ เยอะพอสมควร ปุ่มการใช้งานนะครับ ตรงนี้จะมีปุ่ม power มีปุ่ม power เอาไว้เปิดปิด ด้านหลังตรงนี้เราจะเห็นช่องที่เราสามารถดึงออกมาเพื่อที่จะถอดแบตเตอรี่มาชาร์จแบตได้นะครับ ตรงนี้เขาจะมีพอร์ตที่เอาไว้เสียบชาร์จแบบ micro ยู เอส บี นะครับ เราสามารถเอาอะแดปเตอร์แล้วก็สายไมโครหรือว่าสายชาร์จ smartphone นะ ถ้าใครใช้ micro ยู เอส บี เนี่ยก็เอามาชาร์จได้เลยนะครับ ตอนที่เราชาร์จมันก็จะมีไฟกระพริบตรงนี้นะครับ วิธีการใส่ก็ใส่กลับไปง่ายๆ ใส่ไม่ตรงล็อกก็จะไม่เข้านะครับพับเข้าไปแบบนี้ ด้านหน้าตรงนี้จะมีกล้องเว็บแคมมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟตอนที่เราเปิดนะครับ มันจะมีไฟกระพริบกระพริบกระพริบเวลาที่เราเปิดโดรนเราสามารถดึงนะครับเพื่อที่จะกางใบพัดของโดรนได้ แต่ตอนที่เราดึงเนี่ยพยายามระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับพอเรากางออกมาเนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็น้ำหนักกำลังดีนะ เขาต้องทำเบาๆไว้ก่อนเพราะว่ามันมันจะได้บินได้ แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราชาร์จเต็มเขาบอกว่าสามารถเล่นได้ต่อเนื่องประมาณ สิบห้า นาที วิธีการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ ถามว่าทำยังไงบ้าง วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ อย่างที่บอกไปตัวนี้รองรับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Wi-Fi Cam ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งบน App Store แล้วก็ Play Store ได้เลย พิมพ์คำว่า Wi-Fi Cam หน้าตาแอปจะประมาณนี้ หลังจากนั้นครับผมให้เราไปที่รีโมทคอนโทรลกดปุ่ม power ตรงนี้นะค้างเอาไว้นะครับให้มีไฟกระพริบกระพริบตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเปิดตัวโดรนนะครับพอเราเปิดตัวโดรนเสร็จก็จะมีไฟแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับไฟตรงนี้จะเป็นไฟแบตเตอรี่นะครับที่เราสามารถใช้งานได้แนะนำนะครับถ้าได้มาก็ให้ใส่ตัวกันกระแทกปีกติดไว้เลยก็จะดีนะครับถ้าเราจะเล่นจริงๆนะครับวิธีการก็ง่ายๆนะครับกดลงไปตรงนี้นะฮะมันจะมีล็อกของเขาใส่เข้าไปตามล็อกได้เลยใส่เข้าไปทั้งสี่ข้างเลยนะทุกคนนี่นะครับพอใส่เสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้แนะนำว่าก่อนที่เราจะบินเนี่ยใส่ไว้จะดีกว่าเพราะว่ามันจะได้กันกระแทกได้หลังจากนั้นก็ให้เรานะครับทำการดึงตรงนี้นะครับขึ้นไปให้สุดแล้วก็ดันลงมาให้สุดไฟตรงนี้บริเวณตรงนี้นะก็จะเป็นสีแดงนะครับดูง่ายๆนะครับตรงนี้ต้องเป็นสีแดงนะครับด้านหลังต้องเป็นสีแดงแล้วก็ตรงนี้ต้องมีไฟกระพริบแป๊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 บตรงนี้นะครับและหลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ smartphone ของเรานะครับแล้วก็ให้เราทำการเปิด Wi-Fi ขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับให้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi คำว่า Wi-Fi โฟร์ เค เก้า แปด แปด สี่ แปด เอฟ ตรงนี้นะครับทำการเชื่อมต่อไปเลยคราวนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อการใช้งานผ่านแอปย้ำว่าตอนนี้จะไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อคือการเชื่อมต่อเพื่อที่จะใช้งานผ่านแอปหรือว่าดูเวลาที่เราบินแค่นั้นนะครับไม่ใช่อินเทอร์เน็ตนะครับไม่มีเน็ตก็สามารถใช้งานได้พอเราทำการเชื่อมต่อก็ให้เราไปที่แอปพลิเคชัน Wi-Fi Cam ที่เราโหลดเอาไว้นะเข้ามาปุ๊บกล้องก็จะขึ้นแล้วนะฮะกล้องก็จะขึ้นเรียบร้อยนะครับนี่นี่จะขึ้นแล้วนะนี่นี่นะทุกคนเห็นไหมพร้อมที่จะบินแล้วถ้าเราจะใช้งานให้เราดึงตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เอา smartphone ของเรายัดใส่เข้าไปได้เลยนะครับหน้าจอ ห้าหก นิ้วอะไรเงี้ยนะครับใช้งานได้สบายใส่เสร็จหน้าตาจะประมาณนี้นี่ภายในแอปของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งานเยอะมากๆมีการถ่ายภาพอัดวิดีโอนะครับสามารถอัดผ่านแอปได้เลยนะครับเวลาที่เราใช้งานมีคลังแกลลี่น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 ะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งานตรงนี้เลยนี่เดี๋ยวเรามาลองบินกันนะผมไม่รู้นะว่าในห้องมันจะบินได้หรือเปล่าขอแค่บินขึ้นนี่ก็คือคุ้มแล้วเฮ้ยหมุนแล้วทุกคนหมุนแล้วทุกคนหมุนแล้วหมุนแล้วลองบินดิบินได้ไหมไม่กล้าบินอ่ะห้องมันเล็กเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้วเฮ้ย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 เสียวเสียวเสียวไปข้างหน้าไงวะบินแล้วทุกคนบินแล้วบินแล้วบินแล้วเฮ้ย เฮ้ยไปไหนวะ ไปไหนลูกไปไหนบินแล้วทุกคน เฮ้ยคุ้มคุ้มเดี๋ยวผมลองเอาไปเล่นข้างนอกครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพที่ได้จะเป็นยังไง
มาทุกคนครับเดี๋ยวเรามาลองเอาโดรนรุ่นนี้ไปบินกันครับ
ทำการเชื่อมต่อแอปเรียบร้อยนี่คือหน้าตาแอปพลิเคชันตอนที่เราเชื่อมต่อเอาแล้วนะนี่โดรนนี้วางเรียบร้อยนะฮะ ไปแล้วทุกคน ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับภาพ เป็นไง เดี๋ยวนี้เป็นสูงขนาดไหน
นี่ฮะกดตรงนี้ก็จะเป็นการการปล่อยให้โดรนมันอยู่ระยะนั้นนะฮะเห็นไหมเราจะเห็นว่าตรงนู้นเห็นไหม โดรนมันจะบินลอยอยู่ระยะนั้นนะครับเดี๋ยวนะมันบินไปไหนอ่ะ ติดหลังคาบ้านซะเนาะ มันเรียกกลับยังไงนี่ภาพจะประมาณนี้ สรุปคือค้างหลังคาบ้านเขา
A few moments later.
เอาใหม่ครับทุกคนครับรอบเมื่อกี้เฟลขึ้นไปสูงเอาลงไม่ได้ <laughs> จะมาลองบินต่ำๆดูเหมือนกับว่าไอ้ตัวนี้มันเบาพอมันโดนลมข้างบนแรงๆอะครับมันก็เลยส่ายเดี๋ยวลองต่ำๆดูนะจะไม่เอาสูงมาก โอ้โห อ่าเราจะดูภาพ ตากล้องระวังโดนนะตากล้องผม โอ้วิ่งไปหาน้อง <laughs> เอาลงก่อนจะโดนน้อง หลังจากที่ได้ลองเล่นนะผมมีข้อสังเกตนิดนึงก็คือเรื่องของกล้องตัวกล้องตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเนี่ยมันจะมีการ fix เอาไว้มันจะไม่มี gimbal หมุนนะครับเวลาที่เราต้องการที่ถ่ายภาพจริงๆเนี่ยการบังคับเนี่ยมันค่อนข้างบังคับยากเพราะว่าเราจะต้องบังคับให้หน้าของโดรนดิ่งลงมาแบบนี้มันถึงจะเห็นภาพด้านล่างข้อที่สองคือด้วยน้ำหนักโดรนที่เบาพอมันขึ้นไปสูงมันโดนลมมันอาจจะคุมทิศทางไม่ไหวจนทำให้โดรนอาจจะไปชนกับหลังคาบ้านได้เหมือนกับที่ผมเล่นความแรงกับการเล่นถ้าซื้อมาเล่นชิวๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยราคา ห้าหกร้อยเนี่ยผมว่าโอเคส่วนคุณภาพกล้องก็ตามที่คนเห็นเลยประมาณนี้กล้องอาจจะไม่ได้ดีมากนี่ขนาดความละเอียด โฟร์ เค นะน่าจะเป็น โฟร์ เค จีนแดง <laughs> โฟร์ เค เหมือนไม่ โฟร์ เค นะทุกคน
เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับโดรนจิ๋วราคา หกร้อยห้าสิบ บาทจาก Lazada ที่ผมเอามาฝากในคลิปนี้ฮะเฮ้ยทุกคนมันบินได้จริงครับคนดูคุณภาพกล้องอาจจะไม่ได้คมชัดมากแต่ในราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทได้ระดับนี้ผมคิดว่าคุ้มแล้วรุ่นนี้บินได้จริงนะฮะสำหรับใครที่กังวลว่าบินได้ไหมบินได้จริงผมลองให้แล้วมันดีตรงมันรองรับการใช้งานผ่านแอปสามารถควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลได้เลยอาจจะควบคุมยากนิดนึงแต่ผมคิดว่าด้วยราคาที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับก็ถือว่าเอามาเล่นแก้ขัดได้แบบสบายๆนะครับเอามาบินเล่นเอามาบินเพื่อที่ถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้แบบสบายๆแล้วก็โดรนตัวนี้นะครับเท่าที่ผมลองไปหาข้อมูลมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปลงทะเบียนก็ได้เพราะมันเป็นโดรนขนาดจิ๋วนะครับมันสเปคมันไม่ได้แบบว่า ดีมาก แต่พยายามอย่าไปบินแอบถ่ายเวลาข้างๆบ้านเขาอาบน้ำก็แล้วกันนะครับ มันไม่ดีนะครับ มันไม่ดี หรือว่าใครที่เก่งเรื่องโดรนยังไง มีความรู้ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยก็ได้นะครับ เผื่อว่าผมจะพูดผิดอะไรนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้มารีวิวพวกโดรนแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่คุ้มดี ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทที่ผมเสียไปผมไม่เสียดายตังค์ ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดร้านค้าไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับ ได้มา หกร้อยห้าสิบ บาทจาก Lazada ถือว่าคุ้มมากๆ เดี๋ยวไงจะทิ้งพิกัดร้านค้าไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะจ๊ะ หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ ถ้าใครใช่ฝากกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไงจะไปหาของเจ๋งๆแบบนี้มารีวิวแล้วก็มาแนะนำให้เพื่อนได้ดูกันอีก ยังไงฝากกดติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ